สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai Language with Riam นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นภาคต่อนะคะ กับการทดสอบการออกเสียงพยัญชนะภาษาไทยนะคะ ว่าเราจำได้ไปกี่ตัวแล้ว หลังจากเราได้รับการทดสอบไปทั้งหมด 20 ตัวแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบเพิ่มอีก 10 ตัวพยัญชนะนะคะ จะมีตัวพยัญชนะหรือตัวอักษรปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะคะ ให้เวลาแค่ 3 วินาทีค่ะ แล้วเรียมจะเฉลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ต น บ พ ท ผ ท ฝ ถ ป น ท พ ต บ ผ ท ฝ ป ถ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกทุกตัวหรือเปล่า ถ้าเกิดยังไม่ถูกลองไปทบทวนอีกรอบนะคะ แล้วมาทำแบบทดสอบอีกครั้ง จนกว่าจะจำได้ทุกตัวอักษรทุกเสียงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วมาเรียนรู้ภาษาไทยกันใหม่ในคลิปหน้าใน Thai Language with Riam ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เย้